ครูเรฟ คุณครูสอนดี ที่เคารพทุกท่านนะครับ ท่านก็ได้ฟังครูเรฟด้วยความประทับใจ ใน การทำหน้าที่ของท่านที่อเมริกานะครับ ผมขอนำท่านกลับมาเมืองไทยนะครับ โดยใคร่ขอเรียนว่า หัวข้อการเสวนาในวันนี้เนี่ยคือครูนอกกรอบ แปลว่า ไอ้ที่เขาทำกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยเป็นแบบหนึ่ง แล้วครูเรฟเนี่ยอยู่นอกกรอบ นะฮะแล้วก็ห้องเรียน ของท่านก็นอกแบบ นะเพราะว่าในแบบเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมอยากจะขอกราบเรียนท่านว่าบัดนี้โลกมันหมุนกลับนะครับ ความหมายอันนั้นเนี่ยมันเมื่อ30ปีที่แล้วที่ครูเรฟท่านเริ่มต้น ที่จะหาวิธี นะที่จะทำประโยชน์ให้แก่เด็ก แต่บัดนี้เนี่ยวงการศึกษาทั่วโลก กำลังต้องการใช้ไอ้นอกกรอบกับนอกแบบเนี่ยเป็นกรอบและเป็นแบบ นะครับนี่คือความเข้าใจของผม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า10ปีจากนี้ไป นะ ไม่ควรเกินนะหรือไม่ควรจะถึงด้วยซ้ำไป ถ้าใครก็แล้วแต่เนี่ยยังอยู่ในกรอบและในแบบ อย่างที่เราคุ้นเคยเนี่ยท่านตกยุคนะครับ นะฮะท่านทั้งหลายนี่โชคดีมากนะครับ150ท่าน ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ จากตัวจริงเสียงจริง นะฮะได้หนังสือ แล้วก็ได้ฟังข้อคิดเห็นจากพวกเรานะครับว่า ท่าน มีโอกาสเป็นผู้นำ ของการสร้างกรอบใหม่และแบบใหม่ สำหรับเรา นะโดยมีตัวอย่างครูเรฟทำให้ดู นะครับครูเรฟทำมาด้วยความยากลำบาก นะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ แต่ท่านมีเพื่อนเยอะนะครับ อย่างน้อยก็150คนในนี้แล้วก็ หมอสุปกรณ์บอก 20,000 ใช่ไหม 20,000 ในเท่าใน 500,000 นะครับ เป็นพลัง นะที่จะร่วมกันสร้างกรอบ สร้างแบบใหม่ สำหรับลูกศิษย์ที่จะเติบโตไปเป็นมนุษย์เป็นพลเมืองนะที่ดี นะที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสามารถที่จะอยู่ในโลกสมัยใหม่ได้ นะครับ ผมเข้าใจว่าเมื่อครูเรฟเริ่มต้น กระบวนการของท่านเนี่ย วงการศึกษาในอเมริกา ก็ยังไม่เข้าใจ นะฮะแต่บัดนี้เนี่ยวงการศึกษาในอเมริกาและทั่วโลกนี่เข้าใจแล้ว ว่าวิธีการแบบนี้เนี่ย นะอย่างที่ท่านเล่าให้เราฟังเนี่ย ทำให้ลูกศิษย์ของท่านเนี่ย ได้ในสิ่งที่เรียกว่า 21st century skills นะครับ ท่านบอกว่า beyond ไง beyond อะไรต่างๆนะฮะเลยจากไอตัววิชา เลยจากการทดสอบแบบเพื่อ รู้วิชาเนี่ยไปสู่ความเป็นมนุษย์ นะการเรียนรู้เพื่อความเป็นมนุษย์ใช้ความเป็นมนุษย์นั่นแหละในการเรียนรู้ นะท่านบอกให้เราสังเกตว่าเด็กสังเกตการเรียนรู้เด็กเพราะเด็กหายใจ ไม่เหมือนเดิมท่านเห็นไหมปะพอเด็กน้ำตาไหล นะครับนั่นคือเขาซาบซึ้ง ในสิ่งที่เขาอ่าน เห็นไหมครับอย่างนี้แหละครับคือกรอบใหม่ นะครับแบบใหม่ ที่พวกเราจะต้องช่วยกัน ทำให้แก่บ้านเมืองของเรา ให้แก่สังคมของเรา นะครับ แต่ทีนี้ ที่ผมบอกว่าท่านไม่ได้ โดดเดี่ยวเหมือนอย่างครูเรฟ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยขบวนการนี้เนี่ยอย่างผมกราบเรียนนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยวงการวิจัยก็หาเจอ กันทั่วโลก นะครับ ว่าการเรียนแบบใหม่นั้นเนี่ยซึ่งเนี่ยที่ครูเรฟบอกเราเลยเนี่ยก็คือครูเนี่ยสอนแบบเหมือนไม่สอน ไม่ได้สอนตัววิชา นะแต่เป็นเพื่อน กับเด็กให้เด็กได้เรียนรู้ อันนี้คือหัวใจนะครับท่านเริ่มต้นด้วยความรักนะครับ ท่านเริ่มต้นด้วยการทำให้ห้องเรียนเนี่ยเป็นที่ เด็กรู้สึกปลอดภัยสบายใจ นะครับนี่คือเรียกว่าจุดเริ่มต้นแล้วก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ สิ่งนี้ มีอยู่ในประเทศไทย นะครับแต่เกิดขึ้นหลังครูเรฟนะฮะครูเรฟท่าน30 ปีแล้ว ในช่วงเวลา10 กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปี ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายโรงเรียนที่ทำทำนองนี้ในประเทศไทย แต่ว่า โรงเรียนนั้น ว่าไปแล้วก็คือทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดเป็นโรงเรียนราษฎร์ นะเพราะว่าเขามีอิสระ ที่จะทดลอง นะฮะแล้วเขาทำทั้งโรงเรียนแต่ครูเรฟนี่ชั้นเดียวนะ คนเดียวนะครับทำทั้งโรงเรียน แต่โรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยที่ผมได้ไปเห็นนะครับพวกเราหลายคนได้ไปเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนราษฎร์ที่ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมีฐานะ นะมีฐานะ ไม่เหมือนนักเรียนของครูเรฟ ที่เด็กไม่มีฐานะนะเด็กอยู่ในฐานะยากจน เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนี่เองผม ตามอาจารย์เจือจันทร์เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนะครับไปดูโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่บุรีรัมย์ โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา นะฮะ เหมือนเป๊ะเลยครับแต่ทั้งโรงเรียนนะ และเป็นโรงเรียนราษฎร์เหมือนกัน นะเหมือนเป๊ะตรงที่ว่าเด็กเป็นเด็กชาวลูกชาวบ้านธรรมดาเหมือนลูกศิษย์ครูเรฟ นะเด็กชั้นหนึ่ง30 คนเนี่ยสมัครแล้วจับฉลากเข้ามา ไม่สนใจว่าพื้นความรู้เป็นยังไง นะแล้วก็มีคนหนึ่งปัญญาอ่อนเขาก็รับ เราไม่ได้เห็นเนาะอาจารย์เนาะแต่เขาบอกว่ามีลูกเด็กของเขาคนหนึ่งปัญญาอ่อนก็รับก็เรียนไปตามศักยภาพ นะครับแล้วก็ จุดเริ่มต้นเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือเริ่มต้นด้วยความรักเริ่มต้นด้วยความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยที่นั่นเขาเรียกว่าเป็นจิตตศึกษา20 นาทีทุกวัน ตอนเริ่ม 8:20 ถึง 8:40 นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือว่าที่ขบวนการที่ท่านกำลังเข้าสู่ก็พยายามที่จะสร้างกรอบสร้างแบบใหม่นั้นเนี่ย ไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย นะมีเพื่อนร่วมขบวนและมีสิ่งที่มีการทดลองทำในบริบทของเราเอง อยู่ด้วย นะครับ หนังสือครูเรฟเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ลึก ลึกมากๆเหมือนอย่างที่ท่านพูดนี่แหละ นะลึกซึ้งอย่างมากๆเลยนะครับที่จะให้เราเนี่ยเอาไปตีความและ ไปทดลองทำ แล้วก็ enjoy ความล้มเหลวอย่างที่ท่านว่านะครับ ในอีกหลากหลายเรื่องอย่างมากมาย โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาเขาก็ได้ทดลองนะใช้ความริเริ่มสร้างสรรค์ทดลองทำในบริบทของเขา นะครับสังคมไทยเราต้องการการริเริ่ม ดำเนินการในลักษณะนี้ นะครับผมเองมีความเชื่อ ว่าสังคมเราอยู่ไม่ได้ ถ้าคุณภาพระดับการศึกษาของเราที่เป็นอยู่ในอย่างที่เป็นในปัจจุบันนี้ต่อเนื่องไปอีก นะสัก20 ปี 25 ปีเนี่ยคือ1 generation ของคนเนี่ย คนของเราจะตื้นหมดแล้วครับ นะเป็นคนที่มีความเข้าใจเรื่องต่างเนี่ยตื้นตอนนี้มันก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับ นะปัญหานั้นเนี่ยเราเห็นอยู่ในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตครูมีค่าอย่างนะฮะมีคุณค่าอย่างยิ่งอย่างที่ครูเรฟว่าเนี่ย แล้วก็มองในแง่ของประเทศไทยเราเนี่ย เรามีความหมายต่อเจเนอเรชันถัดไป มันไม่ใช่แค่สอนหนังสือไม่ใช่แค่มองในลักษณะของ โรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องของเรียกว่าสังคมทั้งสังคมเนี่ย นะต้องการการเรียนรู้ในลักษณะที่ ไม่ใช่เหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมไอ้เหมือนเดิมนี่ก็คือเป็นการสร้างคนเพื่อไปทำงาน ในระบบอุตสาหกรรม นะฮะโลกเราเปลี่ยนไปละ เราจะต้องสร้างคนไปอยู่ในโลกสมัยใหม่ นะฮะซึ่งมีความซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลงรุนแรงเหลือเกิน นะครับ ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในโอกาสเรียกว่าเป็นคนที่มีโอกาสสูงในชีวิต นะในการที่จะช่วยกันเปลี่ยนระบบการศึกษาไทย นะฮะ ไปในรูปแบบนึงแล้วเราได้ตัวอย่างมานะฮะเพื่อมาจุดประกายเพื่อให้เห็นว่ามันมีลู่ทางมันทำได้นะครับแล้วก็มีหน่วยงานสสคเนี่ยสนับสนุนนะผมจึง ขอแสดงความยินดีกับท่านเพื่อนครูทั้งหลายนะครับ ว่าเป็นโอกาสในชีวิต นะเป็นโอกาสในชีวิตที่จะช่วยกันทำประโยชน์ให้แก่สังคมให้แก่บ้านเมืองและแก่ลูกศิษย์ของท่าน นะฮะแล้วก็วิธีคิดของครูเรฟเนี่ย นะเด็ก กลุ่มหนึ่งเด็กกลุ่มสามนะไอ้นั่นมัน หัวกระท้ายแต่เป็นเด็กตรงกลาง นะผมเพิ่งอ่าน เรื่อง ใน นิตยสารดิสมิธโซเนียน นะเล่าถึงคนอเมริกันที่ไปดูการศึกษาที่ประเทศฟินแลนด์ นะแล้วเขาบอกว่าครูที่ฟินแลนด์เนี่ย จะเอาใจใส่เด็กที่เรียนอ่อน นะในขณะที่ครูทั่วๆไปเนี่ยจะเอาใจใส่เด็กที่เรียนเก่ง ครูที่ฟินแลนด์เนี่ยก็จะบอกเลยบอกว่าเด็กที่เรียนเก่งเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากหรอกยังไงมันก็เรียนเก่ง นะครับยุ่งนิดๆหน่อยๆมันก็ไปละนะแต่เด็กที่เรียนอ่อนเนี่ยต้อง ครูต้องเอาใจใส่มากหน่อย นะครับอย่างเงี้ยผมก็นึกในใจว่าเออใช่น้ำตรงกันข้ามกับบ้านเราแฮะ นะครับ ผมเชื่อว่าชีวิตครูเป็นชีวิตที่ ให้คุณค่าแก่ชีวิตเนี่ยสูงผมก็เป็นครูคนหนึ่งนะครับแต่ว่าบังเอิญเป็นครูมหาลัย นะ ความสุขในชีวิตครูอย่างที่ครูเรฟนะท่านพูดจากประสบการณ์ตรงชีวิตตรงของท่านเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าให้ครูในห้องนี้ทุกคนเนี่ยเล่าเนี่ยผมเชื่อว่าท่านมีทุกคน นี่คือความสุขในชีวิตครูครับ นะฮะในการที่ได้เห็นลูกศิษย์เนี่ย นะได้ มีชีวิตที่ดีสำหรับเขา นะฮะแล้วก็เราเนี่ยเป็นส่วนนิดๆซึ่งหลายครั้งเราจะไม่รู้ตัว นะครับว่าสิ่งที่เราทำโดยไม่ตั้งใจนะหรือ ไม่ได้นึกว่าจะเป็นประโยชน์เนี่ย โอ้โหมันมีผลเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างมหาศาลแต่เขาจะรู้ ตอนเด็กเขาอาจจะไม่ได้พูด นะฮะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ย เขารู้สึกแล้วก็ ถ้าเราได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้เรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นใน ความสะเทือนใจหรือว่าความสุขใจนะซึ่งอาชีพอื่นหาได้ยากนะครับ นะเพราะฉะนั้นอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีในสายตาผม นะเป็นอาชีพที่เรียกว่ามีแต่คุณไม่มีโทษแต่จริงมีโทษก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเราไปเกลียดเด็กอย่างนี้เนาะก็คงมีโทษนะครับแต่ว่าโดยการเป็นครูสอนดีครูที่ดีเนี่ยมีแต่คุณไม่มีโทษเป็นว่าเป็นอาชีพที่ อาชีพอื่น มันไม่ดีเท่าอ่ะ นะมองในแง่ของเรียกว่าความชุ่มชื่นหัวใจในชีวิต นะครับผมก็ขอให้กำลังใจครูสอนดีทุกท่านนะครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยจะได้ยินได้มาฟังท่านเล่าเหมือนอย่างที่ครูเรฟมาเล่าให้พวกเราฟัง นะครับจากทุกๆท่าน นะแล้วก็ เราจะได้เห็น คลิปวิดีโอ ที่เป็นคลิปของลูกศิษย์ของท่าน นะฮะที่แสดงถึงการเรียนรู้ที่ลึก อย่างที่ครูเรฟเอามาให้เราดู นะครับผมหวังว่า ตอนที่ท่านไปเยี่ยมครูเรฟที่ลอสแองเจลิสเนี่ย ท่านจะเอาคลิปของลูกศิษย์ท่านไปโชว์ครูเรฟด้วย ขอบพระคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับอาจารย์วิจารณ์พานิชนะครับ แหมถูกใจหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ผมเชื่อว่ากลับไปเนี่ยเราก็จะไปทำแบบนี้นะครับและเชื่อว่าจะมีประสบการณ์ของน้องๆเด็กนักเรียนของเราอีกเยอะเลยนะครับ ที่ในอนาคตเนี่ยก็จะกลับมานะครับอย่าลืมถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับที่สำคัญจะได้ติดไม้ติดมือไปหาครูเรฟนะครับที่ LA ด้วย ผมขอติดไปด้วยนะอีกคนหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเสวนากันต่อนะครับ ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้น่าจะสนุกสนานทีเดียวนะครับ น่าจะมีหลากหลายประเด็นคำถามนะครับ ตอนนี้เรามีวิทยากรนะครับ ที่เรียกว่าให้เกียรติมาอยู่กับเรานะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ และท่านนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยครับ ท่านดีจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในปี 2550 และนอกจากนี้นะครับท่านเนี่ยยังได้ร่วมจัดรายการเวทีความคิดด้วยนะครับทางคลื่นวิทยุครับ 96.5 FM ในทุกๆวันอังคารด้วยนะครับ เอาละครับณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพบกับรองศาสตราจารย์ดรวรากรสามโกเศศขอเสียงปรบมือครับ